ฝึกสมองที่ Brain and Life Center พัฒนาศักยภาพทางสมองอย่างครบวงจรค่ะ การฝึกทักษะทางสมองที่ Brain and Life Center จะเน้นการพัฒนาสมองอย่างเป็นระบบ เพื่อแก้ไขปัญหาช่วยเสริมสร้างทักษะเพิ่มศักยภาพทางการเรียนรู้ค่ะ รูปแบบการฝึกแรกเริ่มเลยเนี่ยเราจะมีการประเมินด้วย Gibson Test ก่อน เพื่อดูว่าทักษะทางสมอง หรือทักษะในการเรียนรู้ของแต่ละคนเป็นยังไง เราก็จะมีการออกแบบโปรแกรมเฉพาะบุคคล โดยตัวโปรแกรมตรงนี้เราจะดูและอ้างอิงนะคะจากผลการทดสอบเป็นหลัก ถ้าสมมติว่าทักษะไหนที่เป็นจุดอ่อนเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นไปตรงนั้น เพื่อในการปรับสมดุลทำให้ทักษะที่เป็นจุดอ่อนเนี่ยค่อยๆพัฒนา ร่วมกับการเสริมสร้างทักษะที่เป็นจุดแข็ง ให้มีการพัฒนาไปควบคู่ด้วยกันค่ะ การฝึกแบบตัวต่อตัวจะเป็นการตอบโจทย์ด้านทักษะมากที่สุดค่ะ ด้วยความที่ทักษะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรแกรมการฝึกระดับความยากง่าย หรือแม้กระทั่งช่วงวัยหรืออายุก็ไม่เหมือนกันนะคะ กิจกรรมที่เราใช้ก็จะมีความหลากหลาย และก็ท้าทาย สุดท้ายนะคะ การฝึกอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นการเน้นความสม่ำเสมอ และก็จะช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสมอง การฝึกช่วยพัฒนาทักษะทางสมองยังไงค่ะ จะเป็นการฝึกจะพัฒนาทักษะทางสมองผ่านกลไก neuroplasticity ค่ะ เป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงและการเชื่อมโยงในระบบประสาท อย่างที่สองเลยนะคะ ช่วยเพิ่มศักยภาพของ cognitive skill หรือทักษะในการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะในเรื่องของความจำระยะสั้น ความจำระยะยาว สมาธิหรือด้านตรรกะและเหตุผล อย่างสุดท้ายเลยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ไม่ว่าเราจะต้องการเรียนรู้สิ่งต่างๆ หรือต้องการที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ผลลัพธ์ที่คาดหวังนะคะ ต่อการฝึกทักษะทางสมองอย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นด้านของการเรียนนะคะ และก็การทำงานจะมีสมาธิที่ดีขึ้น ความจำแม่นยำความเร็วในการประมวลแก้ปัญหา และจัดระเบียบสิ่งต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้นค่ะ ด้านต่อมานะคะ เป็นด้านพฤติกรรมและอารมณ์ เมื่อเรามีความเข้าใจสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ดีขึ้น เราก็จะสามารถควบคุมตนเองได้ดีขึ้น เข้าใจกฎกติกา ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านคุณภาพชีวิตโดยรวม เมื่อเราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ดี แก้ปัญหาได้ดี และเข้าใจสิ่งต่างๆ รอบตัว เราก็จะมีความสุขกับการเรียนรู้ การเรียนรู้ก็จะไม่ใช่สิ่งที่ยาก การฝึกสมองที่ Brain and Life Center จึงเป็นการลงทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต หากสนใจฝึกสมอง สามารถติดต่อเข้ามาที่ Brain and Life Center ของเราได้เลยนะคะ